สวัสดีครับ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Wave หนึ่งร้อยสิบนะฮะตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดปี สองพัน ยี่สิบสาม นะครับนี่ฮะ วันนี้ก็ ลูกค้านะฮะอยู่ที่กรุงเทพนะครับ แต่ว่าซื้อนะฮะแล้วก็ให้ไปส่งที่ ยโสธรนะครับ วันนี้ก็เลย เช็ครถนะฮะแล้วก็รอส่งลูกค้านะครับ อันนี้ลูกค้าให้ส่งทางไปรษณีย์นะครับผมนะวันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาพิเศษนะครับ อันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ ถูกมากนะครับ แล้วก็คันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้ากันลายไปนี่สวยมากเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Wave หนึ่งร้อยสิบนะฮะตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะฮะ วันนี้ลูกค้านะฮะให้ส่ง ทางไปรษณีย์นะครับ ก็เลย ไม่ได้ใส่กระจกนะกระจกจะอยู่ ใต้เบาะนะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อเงินสดเลยนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับ พี่นะฮะที่อยู่ ยะโสนะครับ เกโอนมานะครับ ก็เลยให้ทางร้านส่งให้นะครับ ก็คันนี้ก็จะส่งทางไปรษณีย์นะครับ ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ กำลังจะออกรถนะฮะแต่ว่าไม่รู้ราคานะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ วันนี้ก็มีตัวหนึ่งร้อยสิบนะฮะตัว สตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะครับ มาลงคลิปให้นะครับ วันนี้ลงให้ก็คือพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าก็จ่ายในราคาเงินสดนะครับ แล้วก็ใส่ตะกร้าแล้วก็ กันลายนะครับ ตัวนี้ตะกร้าแท้นี่ใบละ สองร้อยหก บาทนะครับ ส่วนกันลายนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นกันลายแท้เหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะ ตัวนี้จะเป็นตัวรอง Top นะฮะก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะล้อซี่ลวดนะฮะ เนี่ยตัวนี้ก็ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ อันนี้ก็สตาร์ทเครื่องนะครับ สวยนะครับสีนี้นะฮะตัวนี้ก็มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับ ก็จะมีสีแดงดำตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีสีน้ำเงินดำนะฮะแล้วก็จะมีสีเทาดำนะแล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีดำเทา แต่ว่าคันนี้ลูกค้า ให้ผมส่งนะครับ ส่งทางไปรษณีย์นะครับ แต่ว่าก่อนส่งก็เลยลองเครื่องแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับนี่ ตัวนี้ไฟหน้าจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับเนี่ยสวยงามเลยนะครับนี่ไฟหน้าสวยมากนะครับ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะไม่เหมือนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าในไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่า ไฟเลี้ยวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหมือนจะบังตะตะกร้านะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะ นี่ครับสวยนะครับ ผมว่าตัวรอง Top สีนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ สีแดงดำตัวนี้ก็จะเป็นลาย สองพันยี่สิบสอง นะครับ แต่ว่า มีขายฮะจนถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะข่าวเวฟร้อยสิบตัวใหม่เนี่ยยังไม่มีข่าวออกมาเลยนะครับ ก็จะมีแค่รุ่นนี้นะครับที่ยังมีขายณปัจจุบันนะ ตัวนี้ก็จะเป็น เครื่องที่มีการแก้ไขแล้วนะครับ เครื่องก็จะเงียบนะฮะนี่ครับ เครื่องนี้เงียบกริบเลยนะครับ อันนี้คือสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ เครื่องเดินเงียบมากแล้วก็นิ่งมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝาคลัตช์นะ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะฮะสำหรับเครื่อง เครื่อง หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ตัวนี้นะครับ ลูกสูบนี่ สี่สิบเจ็ด มิล ช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้ก็คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะ ตัวนี้เป็นราคาพิเศษเลยนะครับ แล้วก็เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้ราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะ จ่ายรับรถอยู่ที่ สี่หมื่น สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ จ่าย สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนี่ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ส่วนคันนี้นะฮะลูกค้าก็จะให้ผมส่งไปที่ยโสธรนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็จ่ายค่าส่งเองนะครับ ทางร้านก็มีบริการส่งนะครับ ส่งทางไปรษณีย์นะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะอยากจะมา รับเองก็ได้นะครับ ก็มารับได้ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับไฟท้ายนี่สวยมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลายของเขานะฮะนี่ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็โทนสีดำนะฮะสีดำก็จะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็จะมีสีเทาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นสีแดง เนี่ยสวยงามมากนะครับ ใส่ตะกร้ากันลายไปนี่สวยเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่ได้ใส่กระจกนะครับ เพราะว่ากระจกนี่อยู่ใต้เบาะนะครับ ตัวนี้ทางร้านก็เติมน้ำมันให้ลูกค้าร้อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้เปิดเบาะก็เปิดตรงนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ กระจกอยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆถ้าลูกค้าขับไปเองนะฮะเราก็จะใส่กระจกให้ แต่ว่าตัวนี้เราต้องส่งทางไปรษณีย์นะครับ ไปรษณีย์แจ้งมาว่าให้เราถอดกระจก ไว้ใต้เบาะนะครับ เพราะว่าเวลาเขาห่อหุ้มไปนะครับ จะห่อหุ้มยากนะครับ ถ้ามีกระจกนะครับผมนะฮะ สวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ราคาตัวรถรวมจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะที่ถูกใจนะฮะหรือว่าสนใจก็สามารถ แอดไลน์เข้ามาสอบถามนะฮะได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ ก็เบอร์นี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์นะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นระบบเกียร์วนสี่ระดับนะ ถ้าหารถใช้งานแบบ ประหยัดทนนะครับ แนะนำนะฮะแบบเกียร์แล้วก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ จะทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ นี่ฮะสวยเลยนะครับผมนะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับ ออกให้ลูกให้หลานออกให้พ่อให้แม่นะฮะ ตัวนี้ผมว่าน่าขี่นะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยสิบ ซีซีนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะฮะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับในตัว หนึ่งร้อยสิบ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรอง Top นะฮะ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นี่ทำมาทั้งหมดอยู่ สี่ รุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่นดรัมเบรกหน้าหลังนะฮะสตาร์ทเท้านะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นดิสเบรกหน้านะฮะแล้วก็สตาร์ทเท้า แล้วก็รุ่นรอง Top ก็จะเป็นตัวดิสเบรกหน้านะครับ สตาร์ทมือนะครับ แล้วก็ตัว Top ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับ ราคาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นตัวล้อแม็กนี่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ แต่ล้อซี่ลวดตัวรอง Top ตัวนี้ก็ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย พร้อมโอน พร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะฮะ หรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะ ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ ห้า ปีนะฮะ หรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ ตัวนี้ใช้ยางนอกอย่างดีนะครับ นี่ฮะ ยางนอกนี่เป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับ ส่วนล้อแม็กนี่ยางนอกจะเป็นของ V-Rubber นะครับ แต่ว่าตัวล้อซี่ลวดนะบางคันก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะฮะคันนี้ก็ได้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับนี่เป็นยางนอกอย่างดีนะครับ ขนาดยางก็ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เบรกหน้าก็จะเป็นแบบดิสหน้านะปั๊มดิสสีทองนะ ก็จะเป็นวงล้อซี่ลวดนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ เดิมๆแบบนี้สวยมากนะครับ หรือว่าจะไปใส่ขอบก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ แต่ว่าถ้าเดิมๆนี้นะยางหลังนี่ใหญ่นะครับ ยางหลังนี่ แปดสิบทับเก้าสิบนะขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ นี่ใหญ่มากนะครับ หรือว่าขนาด สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ยางก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับ เป็นยางอย่างดีเลยนะครับ นี่สวยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณพี่พานุวัฒน์นะครับ ที่มาซื้อที่ร้านเรานะครับ แล้วก็ใช้บริการที่ร้านเรานะขอบคุณมากๆนะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เคยใช้รุ่นนี้นะฮะหรือว่าเคยซื้อรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะครับ ว่าในแต่ละเขตพื้นที่ของเพื่อนขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่ก็ที่ร้านฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้เป็นราคาโปรนะครับผมนะฮะ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ